And it's not a starry sky.
สวัสดีค่ะพวกเรา
พุงนำทาง
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
Terminal Twenty-One อโศก
ใช่ เรากลับมากันอีกครั้ง
ใช่กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องใคร
เออ
ใครเรียกร้อง
เราพวกเราเนี่ยแหละ เราจะมาตะลุยกิน food court เหมือนเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมเพราะว่า
เราจะสุ่มกินตามตัวอักษรเย้
เย้ ก็มันถือว่าเป็น challenge นะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะได้กินอะไร เออ
ใช่ จะหาอะไรกินได้หรือเปล่าก่อน
น่าสนใจมาก เพราะงั้นเดี๋ยวต้องรอดูว่าเราจะได้อะไรกันเนาะ นี่อยู่อยู่ข้างหลังนี่เลย เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าปะ
ปะ
เย้ นี่เรามาแล้ว
ใช่
เราพร้อมที่จะกิน
แต่ก่อนจะกิน
<laughs> แต่ว่า เราจะทำการสุ่มก่อนเนาะ
ใช่ เราจะมาคอยดูว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ
เอ ออาใครกดก่อนเอาเลย
วิ่งก่อนเลย
กด
อะไรนะ
กดทางล่าง spin spin
อ้าว ตึ๊ด
อะไรวะ K
ฮะ มีอะไรบ้างวะ
ไม่รู้ แต่เดี๋ยวยังไงเราก็ไปดูกันอีกทีหน้างานว่าจะมีตัวอะไรบ้างปะ
อ่า โอเค นะเราจะสุ่มเลย ดูซีโอเค
C
อันนี้น่าจะ
coconut
เลยเหรอ
เออ ไม่รู้
โคโค่นัท
ถ้ามีเมนูแบบอาหารก็ลองดูถ้าไม่มีก็เอา
เออใช่
coconut ไง
มีอยู่แล้ว
ไป
นี่ปะ เอาออกปะ
เอาออก เอาไม่ได้อะ
ตัวพี
P P
พีน่าจะ
หอ
พอ
วิทจุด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 อะไรแบบนี้
พอ หมู
กด มานะ
ตอนนี้เราได้ไปสามอย่างแล้ว
ใช่ ก็เดี๋ยวไปอย่างต่อไปเลย
ดึง
ใครกด
เราก็ได้ อ๋อตัวแบบ ตัว S เนี้ย
ตัว S ตัว R ตัว A
ตัว A Apple
สองตัวนี้ฮะ เออ
นี่
ตัว B ก็ได้นะ
เออตัว B อะเยอะเยอะเออ
B ก็มีอยู่เห็นอยู่
ตัว R สิ
ตัว F ฉันเห็นไฟ
เออ
ไฟ
โอเค ต้องไปเอาช้อนก่อน
อย่างสุดท้ายได้มาแล้วข้าวผัดกุ้ง
น่ากินมากกินออกมากตอนนี้
ไปกินกัน
ไป โอเค
เฮ้
เราได้มาแล้วนะคะกลับมาแล้ว
นี่
หายไปเกือบหนึ่งชั่วโมง
นานจัดแค่เดินหาก็เท่าไหร่ละเออแต่ว่านี่เราได้เป็นเมนูอาหารอาหารคาวมาทั้งหมดสาม
ใช่ สามแล้วก็น้ำสอง
ใช่อันนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นของหวานได้นะเพราะว่าแบบเป็นเจลลี่อะไรเงี้ยเฉาก๊วยหนึ่งแล้วก็เป็นน้ำเนาะ
อืม ใช่ คือตอนเนี้ยหิวแล้วอ่ะ
หิวว่า ชิมอะไรก่อนดี
อืมเอาอย่างแรกที่เราได้มาก่อนเลยไหม
อ่า crispy pork crispy pork ไม่ใช่ crispy pork นั่น
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนละ
เออแต่เป็นอันนี้ <laughs> มามามาลองลองต้องชิมก่อน นี่อันนี้เป็นขิงดองปะเนี่ย
ใช่
ปกติในมีมีในนี้แหละ
มีนะบางที่อ่ะที่แบบ
มันจะเป็นผักกาดดองปะ อันนั้นมัน ขาหมู
เหลือนะขาหมู
อะไรมั่วไปหมดแล้ว <laughs> อ่ะลองชิมดูดูดู
อันนี้ยังไม่เคย
หมูกรอบก็ได้มาทั้งหมด ห้าชิ้นเออนี่
ห้าชิ้น
โอ้ เดี๋ยวนะ
อู้ ขิงดอง สีสวยมาก
อืม
อร่อยอ่ะ ถ้ามาถึงชอบรสชาติแบบนี้นะมันออกหวานๆหน่อยๆ
อืมดีงามนะ
อืม
แต่หมูกรอบก็จริงคือดีเลยอ่ะ
อืม
คือราคาถูกก็ใช่ว่าจะไก่กานะเว้ย
โอ้ อร่อยเลยว่ะ
นี่
เอ้ยอร่อยเลยอ่ะ
น้ำซอสก็มีความแบบออกหวานๆแบบไม่ได้เข้มขนาดนั้นนะแต่ว่าแบบอร่อยอยู่
ซอสอ่ะ พร้อมกับ น้ำซุป
อ่าอ่าราดหน่อยไหมเพราะว่ามันเดี๋ยวมันเส้นติดกันไง พอ ซ่อมมาซ่อม
เสกส้มมาแล้วค่ะ
อ่ะลองดูก่อนโอ้ว้าว
ว้าว
แดงอ่ะลองชิมดูนะ มัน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 อ่ะอ๋อพูดเหรอ
มัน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 
คือพอมันเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งใช่ไหมแล้วเขาคลุกแบบน้ำมันอะไรพวกนี้มามันก็จะมีความมันมัน
อ๋อ เจียว
แล้วก็ ไม่ค่อยมีรสชาติอะไรหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ปรุงมามันก็จะจืดไปสำหรับเรานั่นแหละ
ไม่ได้ อ่าอ่างั้นลองแบบ คนไม่แซ่บกินก่อนแล้วกัน
แต่คนไม่แซ่บกิน
อืมมันมัน ไม่ค่อยไม่ค่อยมีรสชาติอะไรโดดมาเท่าไหร่แค่มันมันเค็มๆนิดๆแค่นั้นเอง
อืม น้ำซุปเข้มๆออกเค็มๆนิดนึง
อืม อร่อยดี
ถ้าปรุงมามันก็จะได้รสชาติเนี่ยแต่ว่า เราก็มัวแต่ตามหาแล้วก็เลยไม่ได้ปรุงอะไรมาเนาะ
อะไร
ดูโมมากเนาะ
แล้วเราก็มองมันกัน
มองอะไรกันอ่ะ
อ้วน
หมูอ้วนเอ็มไม่ใช่เด็กอ้วน
เด็กอ้วน
ดูสิเด็กอ้วน
ข้าวผัดจุ้ง
น่ากินมาก
ใส่มะนาว
บีบมะนาวเลมอน เลมอน
เลมอนเนตโอ้โหบีบมะนาว
ไม่ใช่เลมอนเนด
บีบมะนาวเผื่อโต๊ะ
เราก็ต้องทำการคลุกนิดนึง
คลุกอุ้ยอุ้ยควันยังเอ้ยยังร้อนๆอยู่เลย
เออยังมีความร้อนๆอยู่
ค่ะ
คำโตๆ เพราะเราหิว
นี่นะคะ
โอ้ อืม
อร่อยนะ
อืม
โอเคเลย
แต่เหมือนกับไม่ได้โดนมะนาวเท่าไหร่เลยนะ
แต่ฉันโดน
ไม่โดน
อ่าฉันโดนมีความเปรี้ยว
แต่แบบ
รสชาติโอเคนะ
อืมมันไม่ได้จืดมันแบบมีรสชาติเค็มหน่อย
ใช่ มันออกมีความเค็มๆหน่อยๆอ่ะ
ดีเลยดีที่แบบไม่ใช่ข้าวผัดแบบ
จืดจืดเออ
จืดๆถือว่าดีมากราคาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้มีความเค็มๆหน่อยๆ อันนี้สี่สิบ
อ๋อเออใช่สี่สิบเพราะว่าเป็นข้าวผัดกุ้งนะสี่สิบอร่อย
อืม ข้าวผัดจุ้ง ข้าวผัดจุ้ง
ข้าวนุ่ม
อร่อย ใช่ มีกุ้งอยู่
สามตัว
สามตัว
อร่อยกินไม่หยุด
เฮ้ย โดนมะนาวแล้ว นี่คุณคุกยังไงคะเนี่ย แต่ก็อร่อยนะ ชอบอ่ะ
ดีอ่ะ
ไปเมนูต่อไปดีกว่า เอาสิ
จะไปจะมา
โอ๊ยล็อกจีบจริง
มันเป็นของหวานดับแล้วกัน นี่เออมีช้อนด้วย
ว้าวอันนี้จะเป็นเฉาก๊วยนมสดนะคะ
ใช่ อ่ะกิน ตกใส่
โอ้ เปื้อนทุกคำ ก็ซื้อมะนาวเปื้อนตรงนี้เปื้อน เป็นการกินที่มุมมามาก
นี่
เธอกินก่อนเลย ป้องกันการเปื้อน
เจลลี่หนึบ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  เอ้ยเดี๋ยวนะขอชิมรสชาติก่อน อืมออกหวานนิดนึงแต่ว่า ก็ไม่ได้เข้มมากนะ
นี่ความได้สี
ชาแอปเปิ้ลฉันว่าฉันยังไม่เคยกินหรือเปล่า
ฉันกินฉันเคยกินแล้วคนคนคน
ไม่แน่ใจอ่ะ
คนหัวยัง
มีไซรัปอยู่ข้างล่างนะคะ
กินวันนี้นะ
มันแบบออกเปรี้ยวๆหวานๆแต่มันไม่ได้เปรี้ยวเยอะ ข้างล่างคืออะไรนะ
อืม อ๋อแอปเปิ้ลมีความออกหวานๆแล้วก็แบบเปรี้ยวๆ
พูดเหมือนกันเลย
เอา
อ๋อ
รสชาติเดียวกัน
ก็รสชาติมันเป็นแบบนี้
จะพูดเลยออกเผ็ดๆเนี่ย เผ็ด spicy อะไรเงี้ย
เค็ม เอาเค็มๆนะเนี่ย
ไปเรื่อยแล้วเขาใส่เกลือมาปะ
เออ ก็รสชาติแอปเปิ้ล
อืม
แอปเปิ้ล
ก็อร่อยดี
ก็อร่อยดีกินเรื่อยๆได้อร่อย
วันเนี้ยงบทั้งหมด
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาท
เย้
ได้ต้องห้าอย่างเลยนะ
ได้ห้าอย่าง
คืออิ่มอ่ะร้อยห้าสิบบาทได้ขนาดเนี้ย
ใช่
เราคือที่เนี่ยมันแบบขึ้นชื่อเรื่องอาหารถูกอยู่แล้วเออคือ
อาหารถูก
ใช่
มันดีมากนะแล้วก็คือพื้นที่มันก็เยอะกว้างแล้วคนก็เยอะด้วย
ใช่ ใช่
เพราะว่ามันถูกเนี่ยคนเขาก็แบบมากินกันอะไรเงี้ย
เออ แบบน้อยสุดน่าจะสิบห้าบาทป่ะฉันเดินผ่านแล้วเห็นอ่ะแปดบาทก็มีนะน้ำเปล่า
อันนี้ก็ทำอะไรแล้ว
น้ำเปล่า วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย